สวัสดีครับ อยู่ผม SWD รายการ ซาวาดะ Channel นะครับ วันนี้ก็ยังอยู่กับ ดี แอล ซี Crown of the Old Iron King นะครับ part ที่แล้วประกาศปิดคลิปไปแล้วแต่ว่าคลิปนี้ขอทำเป็นคลิปพิเศษก็คือ item tour แล้วกัน ถ้าเกิดทุกคนยังพอจำกันได้นะครับ ในคลิปแรกเลยเราจะผ่าน bonfire หนึ่ง bonfire คือ bonfire ตรงนี้ที่มีควายรอบๆ และมีหนึ่งประตูที่เราไม่สามารถเปิดได้จากตรงนี้ และห้องต่อไปมี item ให้เก็บ และฝั่งนู้นเรายังไม่เคยไปกันเลย และเดี๋ยวเราจะมาตั้งหลักกันใหม่ตรงห้องกลางนะครับ ห้องที่มีลิฟต์ขึ้นลงหลังจากเราเอาไฟจุด ตรงนี้นะครับเป็นจุดที่จะมีลิฟต์มารับเราขึ้นไปเจอกับเจ้าบอส เอ่อ เซอร์อโลน โอเค แต่อีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งนี้มีลิฟต์หนึ่งตัวที่เรายังไม่เคยเข้าไปเลย ผมก็ลืมเหมือนกัน โอเค เดี๋ยวรอลิฟต์มาก่อน ปึ๊บ ข้างบนสามารถไปได้ และฝั่งนู้นก็สามารถข้ามไปได้เช่นกัน โดยที่ฝั่งนี้มีทางให้ลงมาตรงนี้เป็นห้องที่เราเคยมาแล้วเป็นชั้นสอง แต่ว่าถ้าเกิดเราลงไปอีกทีนึง มันจะมีห้องลับครับ โอเค ตรงนี้จะเป็นห้องลับใต้ล่างนะ ถ้าเกิดเดินเข้ามาจะมีรังสมบัติหนึ่งรัง มาดูกันซิว่ามันจะเป็นเสื้อเกราะของเซอร์อโลนที่ผมอยากได้หรือเปล่า พิลกริม สปอนทูน มันเป็นอาวุธที่คล้ายๆกับซ่อมหรือง้าวมานะครับ แต่ถ้าเกิดเราสังเกตจากรายละเอียดข้อมูลของมันนะครับ มันเป็นอาวุธที่สามารถทิ่มได้เหมือนหอก แล้วก็มี slash ทางขวามือเป็น spell สามารถยิงเวทมนต์ได้ด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะขึ้นมาข้างบนกันอีกนิดนึง ตรงทางด้านซ้ายมีทางไปต่อ โอเค ตรงนี้มีประตูให้เปิดนะครับ หรือว่าไปเจอบอสอีกหรือเปล่า <laughs> มียักษ์หนึ่งตัวรอเราอยู่ โอเค ทำไมล่ะฮะ มี buff ครับ มี buff รีเลือดอยู่ ต้องรีบตีให้ตายแล้วล่ะ จะตายให้เราไหมเนี่ย โอ้ย เลือดก็เยอะยังมี buff อีก ลาวาคอกหัวแล้ว อย่า โอ้ย โดนอีกแล้ว มันมี buff ครับ โอ้ย ไม่ไหวแล้ว ถอยก่อน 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 มัน มันรีเลือดได้ครับ แบบนี้มันสู้ยากมาก เดี๋ยวก่อนผมต้องหาวิธี ใครมันเปิด buff ไว้ตรง โอเค ในห้องนี้ครับ เปิดเข้าไปก่อน ไปปักเข็มมันก่อน ถ้าผมจำไม่ผิด โอ้ ให้โอกาสกูได้ตั้งหลักบ้าง ปึก ตรงนี้นะครับ ผมจะเหลือเขี้ยว Smelter Diamond หนึ่งอันพอดีเลย สำหรับปักอันนี้ อ้อ แล้วมันก็ อ้า ตาย โอเค เดี๋ยวมาไล่เปิดทีละประตูแล้วกัน ประตูนี้ประตูแรก มีอะไรอยู่ เป็น เออ เหมือนกับเป็นห้องริมหน้าผาหมดเลยนะครับ ไม่รู้ทำไว้ทำไม เดี๋ยวขอเช็คหน่อยแล้วกัน ลัง ไม่มีอะไรเลยครับ อ้าว กดปิด ปิดประตูเฉยเลย ห้องแรกเคลียร์ไปหนึ่งห้องนะครับ ไม่มีอะไรเลย ห้องที่สองล่ะ มี item หนึ่ง สองชิ้นด้วยกันครับ สามชิ้นด้วยกัน Titanite Shard สิบอันเยอะนะ แล้วก็ก้อนไข่เอาไปแลกอาวุธของได้หนึ่งอัน Broadsword บวกเจ็ด Broadsword ก็คือดาบพื้นฐานที่เราได้ต้นเกมครับส่วนใหญ่ แต่ว่าเป็นบวกเจ็ด แต่ว่ามันก็ไม่ได้ดีอะไรมากหรอกครับ ส่วนประตูต่อมาก็จะเป็นประตูที่เราปักคมเขี้ยวไปตะกี้นี้ มี soul เราอยู่ด้วย แล้วก็มี item Soul of Nathada ที่ได้จากเจ้าผู้หญิงตัวตะกี้นี้ที่เราปัก เท่านี้คมเขี้ยว Smelter Diamond ผมก็หมดพอดี อ่า เปิดประตูนี้ก่อน ประตูที่สี่หรือเปล่า สี่ Nathada is no more true soul Nathada เหมือนเก็บครบแล้วนะครับ ตรงนี้เป็น Flame of Butterfly บวกห้า แล้วก็มีทางไปต่ออีกหนึ่งทางนี้ปะแล้วก็เป็น item Titanite Sap กับ Titanite Chunk อย่างละหนึ่ง แล้วก็อย่างละสาม ต่อไปก็เป็นลัง เป็น ring Life Ring บวกสาม Life Ring ก็คือแหวนเพิ่มเลือดเลยครับ นี่ใส่แล้วเพิ่มมาอีกปอกใหญ่เบอร์เริ่มถือว่าเยอะนะครับ เพิ่มมาเยอะมาก คราวนี้ก็เหลืออีกหนึ่งเส้นทางนะ ก็คือทางที่อยู่บนหัวผมนี่เองตรงนี้ โอเค เดี๋ยวรีบมาละ ไปกัน ปึ๊บ มันก็จะมาบรรจบตรงห้องที่มีลูกกรงไฟที่เราไม่ได้ฆ่าเจ้าตัวนี้ ไม่สตันเลยนะครับ โอเค ตายละ อุ้ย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  อีกตัวหนึ่งมันยืนโดนไฟเผาอยู่มันก็ตายละ เรียบร้อย ตรงนี้ถ้าเกิดเก็บ item ต้องเสียเลือดนะครับ เดี๋ยวผมจะลองหาวิธีปิดไฟดูก่อน โอเค ยังหาวิธีไม่เจอนะ แต่ว่าตรงนี้เป็นประตูที่ถ้าเปิดปุ๊บ มันจะกลับไปหา bonfire ตรงห้องนี้ อ่า โอเค งั้นเราก็เก็บ item ไปแล้วกัน อ๊บ โอ้ เหมือนจะเป็นโอเราเล่นเจมมั้งรู้สึกว่าเมื่อกี้อ่านไม่ค่อยทันเท่าไหร่ กินยาหน่อย มันเป็น item ที่มีชื่อว่า Possessed Armor Gate Bow นะครับ มันก็คือธนูยักษ์ที่ไอ้เจ้า แต่ว่าตะกี้เนี่ยมันใช้นั่นเองมันอาจเป็น item ที่ drop หรือเปล่าไม่มั่นใจตะกี้นี้ เพราะว่าเจ้านี่ตายตรงนี้พอดี โอเค ห้องนี้เปิดได้ต่อนะครับ โอ้ ออกมาข้างนอกเลย ธนูนี้ถือว่าเท่ใช้ได้นะ แต่ว่าผมไม่มีลูกดอก แถวนี้มันไปไหนต่อได้หรือเปล่า มาเก็บ item ตรงนี้หนึ่งชิ้นครับ เป็น Simpleton Ring และนี่ก็คือโฉมหน้าของ Simpleton Ring นะครับ เป็นแหวนที่เมื่อเราใส่แล้วจะทำให้ Invisible White Rolling อ๋อ ทำให้เราล่องหนเมื่อ เอ่อ เรากลิ้งตัวครับ นี่ แหวนชื่อดังเหมือนกันอันนี้ เอาไว้ใช้ตอน พี วี พี ใช้ได้นะ แบบว่ากลิ้งแล้วตัวหาย แล้วก็ใส่คู่กับแหวนผีเกาะหลังก็พรางตาได้ดีเหมือนกัน ตายไปแล้วทั้งหมด หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ครั้ง กว่าเราจะฝ่าอุปสรรคต่างๆในการดำเนินเรื่องมาได้มันก็ยากลำบากเหลือเกินนะครับ วันนี้การพาเก็บ item ทัวร์ผมก็ว่าน่าพักไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะ ผมว่ามันน่าจะหมดแล้ว แต่ว่ามี item บางส่วนที่ผมยังหาไม่ได้คือเสื้อเกราะของเซอร์อโลนบางทีมันอาจจะ drop จาก monster ที่แบบผมไม่มั่นใจ แต่ว่าวันนี้ผมจะขอทิ้งเอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับแล้ว ดี แอล ซี Crown of the Iron King ถ้ามีอีกอาจจะเอามาโชว์อีก คราวหน้าเจอกันใน ดี แอล ซี สาม Crown of Ivory King วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไปละบิลิบิลิ